สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับกล่องอะไรไม่รู้นะคะของ ROV ซึ่งตอน refresh เข้าเกมมาคือ ชื่อกิจกรรมมันยังไม่อัปเดตนะคะ มันจะเป็นกล่องที่มีชื่อว่ากล่องสกินปริศนานะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่าไอ้กล่องสกินปริศนาเนี่ยมันเล่นยังไงนะคะ แล้วก็จะมีสกินตัวอะไรกันบ้างนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะคะ ขอแค่ 20 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปด้วยนะคะ โดยกิจกรรมนะคะก็จะมีเป็นปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าไปใน 5 นาที Golden เติมเกมเติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดีรีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ กล่องแล้วก็จะมีกุญแจขั้นกลางแล้วก็กุญแจขั้นสูงตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะกดเข้ามาตรงหน้ารวมกิจกรรมทุกคนก็จะเจอกับตรงนี้นะคะแลกรางวัลผนึกสกินก็จะเอาเป็นกล่องมาผนึกสกินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีสกินอะไรกันบ้างนะ สกินตัวแรกนะคะก็จะเป็นสกินตัวเออร์โรนะ ตัวถัดมานะคะจะเป็นวิปดินสอนะคะ เป็นสกินจะเป็น limited เขียวนะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวโตโร่ limited เขียวเหมือนกันนะ อีกหนึ่งสกินนะคะก็จะเป็นสกินระดับ limited เขียวเหมือนกัน เป็นกบเขียวนะคะ คือดูสกินแค่นี้ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยน่าสุ่มนะ คือมีเกือบทุกสกินแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่มีสกินไหนเดี๋ยวจะลองเปิดกล่องให้ดูนะคะทุกคน ต่อมานะคะจะเป็นตัวแอดเนสพึ่งนะคะ นี่ก็จะเริ่มมีแบบเอฟเฟกต์อะไรขึ้นมาหน่อยแล้ว ตัวถัดมานะคะเป็น Legend ส้มเหมือนเดิมนะคะ นี่เป็นตัวเซฟิตนะ อีกหนึ่งสกินนะคะ สกินนี้เป็นระดับวอลร่านะ สกินนี้รู้สึกว่าน่าจะราคามิตรภาพอยู่มั้ง เป็นสกินคิวเลนหนึ่งสกินนะคะเป็นเอลสุระดับวอลร่าสกินนี้เรายังไม่มีนะ ราคาขายจริงๆจะอยู่ที่ 510 คูปองนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นอีกหนึ่ง skin ของเรานะคะ เป็น skin ระดับ Prestige นะ ก็จะเป็นแบบเป็น skin แบบศักดิ์ศรีอะไรประมาณนี้นะคะ อีกหนึ่งตัวนะคะเป็น skin ระดับ Prestige เหมือนกันนะคะ เป็นนาตาย่าประมาณนี้เลย นาตาย่าจีนๆหน่อยนะ เพิ่มมาอีกหนึ่ง skin นะคะ เป็น skin ยีน่าราคา 910 คูปองนะคะ เป็นยีน่ามิสอาวี skin นี้สวยนะ แต่แบบว่าไม่ค่อยเห็นคนเล่นยีน่าเลย เพิ่งเห็นเอามาเปิดขายประมาณนี้นะคะ skin สุดท้ายของกล่องนี้นะคะ เป็น skin ที่น่าเก็บมากสำหรับตัว S d m e r ของตัวเวเลนนะคะ สวยมาก อันนี้น่าจะเป็นชิ้นส่วนประกอบ skin ของมันนะ นี่มันเห็นแบบดำๆประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกสำหรับกล่องนะ นั่นก็คือสมมติว่าเราซื้อกล่องมันจำกัด ID ละ 1 การซื้อเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าสมมติเราซื้อกล่องปริศนาเนี่ย 99 คูปองนะคะ เราก็จะได้เป็น skin ระดับ Legend ไปเลย ซึ่ง Legend นั่นนะคะ นั่นก็คือ skin ที่บอกไปนะคะ นี่ skin ตามนี้เลยนะ เปอร์เซ็นต์นะคะทุกคนก็จะเป็นการเชิญ skin ขั้นสูงนะคะ 0.5 นะ skin สุด cool 15% นะคะ แล้วก็ skin สุดฮิตก็คือ 80% อันนี้ก็จะเป็นผนึก skin ขั้นกลางนะคะ ก็แบบว่าเหมือนเปิดเอาแบบว่าสุ่มว่าเราจะได้อะไรนะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดูนะ ก็ซื้อไป 99 คูปอง รู้สึกเปลืองตังค์นะเนี่ย โห เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะได้อะไรเนี่ย จะได้เป็นนี่กล่องมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ แล้วก็กดมาตรงคลังได้รับเมื่อเร็วๆนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องอันนี้ก่อนนะ การันตี skin ขั้นแรกนะคะ เราจะได้เป็นอะไรลุ้นแล้วนะ ตามที่ skin ที่เราบอกไปจะได้เป็น ตาลเชิญ skin สุดฮิต ขอเปิดดูกันว่า skin สุดฮิตนี่ โอ้โห เลือกอะไรได้บ้างเนี่ย ได้แต่เพชรนะคะ เสียดายมากต้องซื้อแบบว่า ID ที่ไม่ค่อยมี skin นะ เดี๋ยวเรากดใช้อันนี้ไป เป็นผลึกขั้นกลางนะคะ อ๋อ ผลึกขั้นกลางต้องเอามาตรงนี้นะ ทุกคนผลึกขั้นกลางต้องเอามาตรงนี้นะคะ เพื่อมาซื้อกุญแจ พอซื้อกุญแจอันนี้แล้วใช่ปะ แล้วก็ต้องซื้ออันนี้เพื่อมาแลกแบบว่า เพื่อที่จะได้รับกล่องอันนี้อีกอะคือแบบ โอ้โห คือมันจะเกินไปปะถ้าซื้อกุญแจนะ ราคาซื้อกุญแจนะคะ จะอยู่ที่ 199 แล้วก็มาตรงนี้นะคะ เป็น 349 ซึ่งไม่คุ้มอย่างแรงนะคะสำหรับกล่องนี้นะ คือมันแบบว่ามันหลอกซ้ำหลอกซ้อนมันเล่นยากกว่ากล่อง Ultimate เอามาแลกอีกอะประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมกล่องอันนี้คือแนะนำว่ายังไม่คุ้มนะคะ ยังไม่ต้องไปสุ่มนะคะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เราคงเจ็บกับ ROV นะคะ เดี๋ยวก็จะมีแจกคูปองให้มาคืนกำไรด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ